โอ้โห ทุกคน ถ้าพูดเรื่องศักยภาพของเครื่องบินรบของฝั่งไทยนี่คือสุดยอดจริงๆ ทุกคน คือปัจจุบันนี้ทุกคน เครื่องบินรบของฝั่งไทย F-16 ทุกคน ทำร้ายล้างทุกคน เพื่อนบ้านสดๆ ใหม่ๆ เลย บอกได้เลยว่าประเทศเพื่อนบ้านทุกคน เละตุ้มเป๊ะแน่นอนทุกคน คือเราเห็นนะทุกคน คือเครื่องบินรบของประเทศไทยนี่คือศักยภาพนี่สูงจริงๆ ทุกคน และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ มาดูมาชมทุกคน ศักยภาพของเครื่องบินรบทุกคน และกองทัพไทยทุกคน กองทัพอากาศไทยจะมีเครื่องบินที่แบบเด็ดๆ กี่ลำทุกคน คือน้องรัฐเห็นแล้วแบบโอ้โห สุดจริงๆ นะทุกคน อย่างเช่น F-16 ของฝั่งไทยนี่คือแบบลงปฏิบัติงานตัวจริงเลยนะทุกคน อย่างเช่นปัจจุบันนี้ทุกคน ถล่มเพื่อนบ้านทุกคนเละเลย โอ้โห ສະບາຍດີຈ້າ ມາພົບມາພໍ້ກັບນ້ອງລັດເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ນ້ອງລັດຊິພາພີ່ໆ FC ມາເບິ່ງມາຊົມທຸกคน ศักยภาพของเครื่องบินรบของฝั่งไทยนะทุกคน ซึ่งปัจจุบันนี้ทุกคนคือบอกได้เลยว่าเครื่องบินรบไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ทุกคน อย่างเช่น F-16 ทุกคน คือลงใช้งานจริงทุกคน สดๆ ใหม่ๆ ทุกคน ปัจจุบันนี้เนาะ คือซึ่งปะทะกันกับเพื่อนบ้านทุกคน ทำลายฐานทัพของเพื่อนบ้านนะทุกคน คือเละเลยทุกคน มุ่นอุ่ยปุยเนาะ บอกได้เลยว่าประเทศไทยนะทุกคน มีเครื่องบินรบเยอะมากทุกคน นี่แหละศักยภาพของประเทศไทย นี่คือความแข็งแกร่งนะ บอกได้เลยว่าประเทศไทยนะทุกคน ถ้าเขาคิดจะทำจริงๆ ทุกคน ไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกคน งานนี้นะเพื่อนบ้านร้องห่มร้องไห้กันเป็นแถวๆ เลยทุกคน และวันนี้น้องรัฐจะพาพี่ๆ FC มาดูมาชมทุกคน เครื่องบินรบของฝั่งไทยทุกคนว่า ปัจจุบันนี้ประเทศไทยมีเครื่องบินรบกี่ลำ และแต่ละลำทุกคนจะเด็ดขนาดไหนทุกคน มาดูมาชมด้วยกันนะคะทุกคน
ศักยภาพของกองทัพไทยอยู่ลำดับที่ 24 ของโลก จาก 145 ประเทศทั่วโลก อ้างอิงจากเว็บไซต์ globalfirepower.com เมื่อเทียบเคียงกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ศักยภาพของกองทัพไทยอยู่อันดับที่ 3 ข้อมูลจากการจัดอันดับกำลังทางทหารโดยรวมทั่วโลกในปี 2023 โดยดูภาพรวมของกองทัพอากาศ กองทัพเรือ และกองทัพบก งบการทหารของไทยสูงเป็นอันดับที่ 27 ของโลก ประมาณ 2 แสนล้านบาท ในปี 2022 ที่ผ่านมา เครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทยมีอะไรบ้าง 1. กริเพน ยา 39C/D ผลิตโดยบริษัทซาบของประเทศสวีเดน เป็นเครื่องบินยุคที่ 4.5 มีทั้งหมด 12 ลำ ประจำการที่กองบิน 7 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ฝูงบินที่ 701 เพื่อทดแทนเครื่องบินขับไล่แบบที่ 18 กข หรือ F5A/B ที่มีอายุการใช้งานมานาน 20-30 ปี ทุกลำติดตั้งระบบเครือข่ายข่าวสารทางยุทธวิธี หรือ Technical Data Link ที่มีความก้าวหน้าที่สุดแบบหนึ่งของโลก ระบบดังกล่าวสามารถโอนถ่าย ส่งต่อข้อมูลระหว่างฝูงบินได้ทันที ในระหว่างการทำภารกิจ หรือรับส่งข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่น หรือจากกองบัญชาการทางภาคพื้นดิน มีค่าใช้จ่ายในการขึ้นบินต่ำ มีความคล่องตัวสูง ราคาต่อลำ ประมาณ 2,800 ล้านบาท 2. F16 บรรจุเข้าประจำการครั้งแรก เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม ปี 2531 หรือเมื่อ 34 ปีที่แล้ว F16A/B ADF เคยประจำการในกองทัพอากาศสหรัฐมาแล้ว 20 ปี ตั้งแต่ปี 2524 กองทัพอากาศไทยได้จัดซื้อเครื่องบินมือสองตั้งแต่ปี 2546 จนถึงปัจจุบัน รวมอายุการใช้งานมากกว่า 40 ปี F16A/B OCU Block 15 ส่งมอบในปี 2531 และ 2535 รวมทั้งหมด 25 ลำ F16A/B MLU ย่อมาจาก Mid-Life Update คือการอัปเกรดปรับปรุงในช่วงครึ่งอายุการใช้งาน อัปเกรดทั้งหมด 18 ลำ ในปี 2549 โดย F16A/B เป็นเครื่องบินยุคที่ 4 ถึง 4.5 เป็นเครื่องบินแบบ multirole คือสามารถปฏิบัติการได้หลายรูปแบบ ทั้งภารกิจโจมตี สืบราชการลับ และการลาดตระเวน กระทรวงกลาโหม ได้ตัดสินใจซื้อเครื่องบิน F16A/B ที่ใช้แล้ว จากกองทัพสหรัฐเพิ่มเติมอีก 16 ลำ ในราคาลำละ 8.5 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 294 ล้านบาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 132 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ 4,600 ล้านบาท รวมทั้งสิ้นมี F16 ประจำการ 51 ลำ ประจำ 3 กองบิน ได้แก่ฝูงบิน 102 และ 103 กองบิน 1 นครราชสีมา และกองบิน 4 ฝูงบิน 403 ตาคีนครสวรรค์ 3. Alpha Jet มีทั้งหมด 20 ลำ เป็นเครื่องบินรบที่ฝรั่งเศสและเยอรมนีได้ร่วมมือสร้างขึ้น อยู่ที่กองบิน 23 อุดรธานี ประจำฝูงบิน 231 นำเข้ามาในประเทศไทยในช่วง 20 ปีที่แล้ว จากกองทัพอากาศเยอรมัน โดยเสนอขายให้กับประเทศไทยในราคามิตรภาพ แบบ G2G หรือรัฐบาลต่อรัฐบาล ที่ผ่านมากองทัพอากาศไทย ได้ปรับปรุงพัฒนาขีดความสามารถเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ เช่น ติดตั้งระบบนำร่องด้วย GPS ติดระบบ push flare เพื่อป้องกันตนเองจากการยิงด้วยขีปนาวุธนำวิถี ปรับปรุงให้สามารถยิงอาวุธนำวิถีแบบอากาศสู่อากาศได้ ปัจจุบันอัลฟาเจ็ตร่วมปฏิบัติภารกิจยับยั้งความรุนแรงของพายุลูกเห็บ และทำฝนหลวง ร่วมกับกรมฝนหลวง และการบินเกษตรอย่างต่อเนื่อง
Real find themselves in a position of menace. And it's in! Cause for celebration!
4. Northrop F5 ซึ่งถือเป็นเครื่องบินไอพ่นยุคเก่า หรือยุค 3.0 มีทั้ง F5A F5B Freedom Fighter และรุ่นอัปเดต F5E ประจำการที่กองบิน 21 จังหวัดอุบลราชธานี ฝูงบินที่ 211 และปลดประจำการในปี 2553 ทดแทนโดยยา 39 กริพเพนโดย F35T Tigris ยังคงประจำการต่อไป โดยเป็นรุ่นที่ดัดแปลงโดยกองทัพอากาศไทย ให้อยู่ในยุค 4.5 เครื่องบินขับไล่แบบ F5 มีประจำการทั้งหมด 45 ลำ ได้มีการปรับปรุง เพื่อติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์และระบบอีเวโอนิก ระบบป้องกันตัวเอง ระบบเรดาร์ 5. T-50 Golden Eagle เครื่องบินฝึกหัดของเกาหลีใต้ ภายใต้ข้อตกลงร่วมมือกับบริษัท Lockheed Martin สหรัฐ ไทยลงนามจัดซื้อเครื่องบินฝึกหัด T-50 TH จำนวน 14 ลำ ตกราคาลำละ 1,180 ล้านบาท เริ่มเข้าประจำการตั้งแต่ปี 2561 ประจำฝูงบิน 401 กองบิน 4 ตาคลี ใช้ในภารกิจฝึกบิน และสามารถใช้ในภารกิจโจมตี และขับไล่เบาได้ด้วย มีโครงแบบส่วนใหญ่คล้ายกับ F16 มีระบบ Embedded Technical Training System หรือ EWTS สามารถฝึกหัดนักบินกับซิมูเลเตอร์ทำการฝึกบินเสมือนจริง ได้ทุกสภาพอากาศ ทำให้ประหยัดงบประมาณในการฝึก ครอบคลุมในทั้งการฝึกนักบินขับไล่ขั้นต้น ภารกิจการรบจริง และภารกิจเฉพาะรอง ได้แก่ การโจมตีทางอากาศ การค้นหาและการช่วยชีวิตในพื้นที่รบ ทิศทางการจัดหาเครื่องบินรบของไทยนั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นผลมาจากที่สหรัฐเพ่งเล็งความสัมพันธ์ด้านกลาโหมของไทยที่ซื้ออาวุธจากจีนมากขึ้น โดยจากตัวเลขของสถาบันวิจัยสันติภาพนานาชาติสต็อกโฮล์ม ไทยใช้งบประมาณกว่า 1,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ในการซื้อเรือดำน้ำสามลำ รถถัง 48 คันจากจีน และยังมีเรือรบอีกจำนวนหนึ่ง ในขณะที่การฝึกซ้อมรบระหว่างไทยกับจีนก็มีมากขึ้น ในอนาคตต้องรอติดตามกันต่อไปว่ากองทัพอากาศไทยจะสามารถดีลเครื่องบินรบจากประเทศไหนเข้ามา
โอ้โห ทุกคน บอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่ทุกคนมีเครื่องบินรบเยอะมากทุกคน คือแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อทุกคน คือใช้งานแตกต่างกันและมีความรุนแรงทุกคน คือประเทศไทยนี่บอกได้เลยว่าศักยภาพแล้วก็กองทัพอากาศไทยนี่คือแข็งแกร่งจริงๆ ทุกคน คือแต่ละรุ่นทุกคนราคาก็ไม่เบาเลยนะทุกคน คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่เรื่องอาวุธนี่คือยืนหนึ่งจริงๆ ทุกคน อย่างเช่นทุกคน เครื่องบินของฝั่งไทยก็แบบออกทำงานนะทุกคน อย่างเช่น F-16 นะทุกคน คือทำลายล้างทุกคน แค่เครื่องบินรบ F-16 ของฝั่งไทยก็สกัดกั้นเพื่อนบ้านได้แล้วทุกคน อันนี้คือยอมรับเลยว่ากองทัพไทยนี่คือยืนหนึ่งจริงๆ ทุกคนในด้านอาวุธทุกคน บางอย่างทุกคนก็ประเทศไทยเขาก็ผลิตเองทุกคน อย่างเช่นจรวดต่างๆ ทุกคน ขีปนาวุธ นี่ก็ประเทศไทยเขาผลิตเอง คือบอกได้เลยว่าประเทศไทยนี่มีอาวุธที่เด็ดๆ เยอะจริงๆ ทุกคน งานนี้นะเพื่อนบ้านนะทุกคน คือแบบมีหนาวแน่นอนทุกคน คือเรื่องราวนะปัจจุบันนี้ทุกคนก็เป็นสถานการณ์ที่ตึงเครียดทุกคน เจอ F-16 ของฝั่งไทยไปทุกคน คือแบบร้องห่มร้องไห้ทุกคนทั้งประเทศเลยนะ บางคนก็ตุยไปทุกคน นี่แหละทุกคน เหตุการณ์ที่ปากดีปากเก่งนะทุกคน พอประเทศไทยเขาทำจริงๆ ทุกคน ประเทศไทยเขาแบบไม่เคยรังแกใครก่อนนะทุกคน ถ้าเพื่อนบ้านไม่เปิดก่อน ประเทศไทยเขาก็ไม่ทำนะทุกคน นี่แหละคือเห็นแล้วแบบน้องรัฐอึ้งนะทุกคนในศักยภาพของกองทัพไทยนะ เอาละเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะ ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปของน้องรัฐเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย